เดี๋ยวเราจะละลายนะคะ ใช้ไฟ อ่อนๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มผสมนะคะ วันนี้ที่เปิ้ลจะทำเนี่ยก็จะมีถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงที่บดนะคะ บดแบบบดไม่ต้องละเอียดมากอะค่ะ ให้มันเป็นก้อนๆอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็น เมล็ดทานตะวันนะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็น เหมือนเขาเรียกอะไรอะข้าวโอ๊ตอะค่ะ ลักษณะแบบนี้ เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถจะใส่หลายอย่างนะคะ ใส่เป็นธัญพืชอะค่ะ แล้วก็จะมี ใส่ในตัวของเป็นลูกเกดนะคะ ก็จะใส่ไปได้ แต่เปิ้ลจะใส่3ตัวนี้นะคะ เพราะว่าที่บ้านมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวลองมาทำดูนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้เลย ผสมลงไป ในอ่างเลยค่ะ ผสมลงไปในอ่างให้หมดเลย แล้วเราก็ คนส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองผสมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะใส่ข้าวโอ๊ตไปเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ในแม่พิมพ์กันนะคะ แล้วก็เอาเชือกวางนะ แล้วนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ฟอร์มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาเข้าไปไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าหลังจากที่ใส่ในตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเปิ้ลเอาไปใส่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ ได้แล้วค่ะ อันนี้เหมือนเชือกจะหลุดเลย นี่นะคะ เดี๋ยว นี่อีกหนึ่ง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วนะคะ เปิ้ลจะเอาไปแขวนนะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะมีนกชนิดไหนนะคะ ที่จะมากินอาหารนกที่เปิ้ลทำนะคะ วันนี้มาดูร่องรอยนะคะ ที่เปิ้ลแขวนอาหารนกเอาไว้นะคะ อันนี้เลยหายไปนะ ตกลงว่าก็เลยไม่ได้เห็นนะคะว่านกหรือกระรอกมาแอบกินของเรานะคะ นี่อันนี้ก็คือเชือกนะคะ ยังอยู่แต่เชือก น่าจะแบบว่าโดนกระโดด <laughs> เอาไปทั้งอันเลย ตกลงว่าก็ไม่ได้เห็นนะคะว่ามีนกหรืออะไรมาจิกนะคะ น่าเสียดาย น่าเสียดายที่ไม่ได้เห็น แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเปิ้ลทำไว้ให้ดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเอาแขวนเอาไว้แบบนี้ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนเนี่ย ก็อยากที่จะให้พวกนกๆทั้งหลายเนี่ยออกไปหาอาหารตามธรรมชาตินะคะ ก็อันที่เปิ้ลทำมาเนี่ยก็คืออยากจะให้ดูละค่ะว่า Meiseboller เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็เห็นกันแล้วว่าเนี่ยเปิ้ลเอามาแขวนไว้ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Ha det.